สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พบกับผมโอโอลานวิทย์ครับกับรายการ The ไกด์ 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 by Generali 365 ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับร้านกาแฟที่บรรยากาศชิลมากๆไม่ได้มีดีแค่กาแฟอร่อยนะครับอาหารเช้าเขาก็ทีเด็ดแต่จะเป็นร้านอะไรนั้นนะครับตามผมมาเลยครับ และนี่ครับเราเดินทางมาถึงแล้วครับร้านกาแฟที่ผมพูดถึงครับร้าน Mezzo ที่พลาซ่าลากูนวังหินครับจะเป็นยังไงเจ๋งอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าไปดูกันครับ ดอกสองมันชิลมาก แถวบ้านผมนี่เรียกว่าน่านอนเลยครับอย่าเรียกว่าน่านั่งนะครับใครมาที่นี่ผมรับรองว่าบรรยากาศนี่โดนใจครับผม เรามาดูที่ทางด้านนี้ดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดครับตามผมมาเลยครับ
Mezzo สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เรามีกี่สาขาแล้ว
ตอนนี้มีประมาณ 50 สาขาค่ะ
50 สาขาคราวนี้ไปแต่ละสาขาเนี่ยพี่ต้องสั่งอะไรทีเด็ดของ Mezzo เลย
ค่ะ ตอนนี้เราขอแนะนำเป็นกาแฟไอ Mezzo ค่ะ จะเป็นกาแฟสูตรพิเศษของทางร้านเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอามาที่หนึ่ง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้จ้ะ
ได้ค่ะ
จ้า
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
อ้าวมาแล้วครับ
ค่ะสินค้าที่สั่งไว้แล้วนะคะไอ Mezzo ค่ะ
รวดเร็วทันใจมากๆเลย
ค่ะ
พอดีผมรออยู่คนนึงผมรอคุณวิชุดาอยู่ครับแกมาอย่างครับ
อ๋อค่ะดิฉันเองค่ะ
อ้าวเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
อ๋อค่ะ
เชิญนั่งครับ ถ้ามาที่ Mezzo เนี่ยนี่คือทีเด็ดเลย
ใช่ค่ะ นี่คือเป็นเครื่องดื่มแนะนำเลยก็คือไอ Mezzo ค่ะ ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมครับสำหรับกาแฟ
เป็นไอซ์คาปูชิโน่ค่ะ ก็จะมีเป็นนมสดแล้วก็เพิ่มวิปปิ้งครีม
แต่ถ้าเกิดคนชอบกาแฟร้อนล่ะครับ
เอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ ก็คือจะเป็นหัวกาแฟค่ะ ก็คือทานแล้วก็คือจะได้รสชาติของกาแฟจริงๆ
มาแล้วครับถึงเวลาที่ ทุกคนรอคอย หวานพอดี มันนิดๆคราวนี้กินกาแฟอย่างเดียวก็จะกระไร มันต้องกินกับขนมนะครับมีอะไรแนะนำไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็ที่ร้านก็จะมีเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้ก
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นอเมริกันบราวนี่ซึ่งเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะแล้วก็จะมีเป็นวอฟเฟิลค่ะแล้วก็คุกกี้คอนเฟก
ข่าวแว่วๆมาว่าบราวนี่ที่นี่อร่อยมาก
ใช่ค่ะค่ะ
ผมขออนุญาตกินได้เลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะยินดีเลย
โอเคครับผม โหคุณจีครับ
ค่ะ
เข้าไปแป๊บเดียวอาหารมาอลังการงานสร้างมากเลยนะครับเมื่อกี้ก่อนเข้าไปที่ตรงหลังเคาน์เตอร์คุณจีบอกว่าจะไปทำวาฟเฟิล
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นวอฟเฟิลนะคะเป็นวอฟเฟิลแฮมชีส
ครับ
ค่ะ
นี่คือมีเมนูเด็ดของที่ร้านเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับแล้วอันนี้อะไรครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กเนื้อนุ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นรส Black Forest ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางด้านนี้แหละครับ
เป็นช็อกโกแลต fudge ค่ะ
อ๋อนี่แหละครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสินค้าแนะนำเหมือนกันเป็นสินค้าขายดีนะคะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
ครับผมและนี่แหละฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นบราวนี่ค่ะก็จะมี2รสนะคะนี่คือเป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นแมคคาเดเมียค่ะ
อ๋ออันนี้แมคคาเดเมียใช่ไหมครับโอ้ผมบ้านนอกนึกว่าเป็นเม็ดบัวอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
แมคคาเดเมียเอาละครับมาถึงเมนูนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นคุกกี้คอนเฟกค่ะ
อ๋อผมเห็นข้างในมีหลายอย่างผสมอยู่เลยครับ
ใช่
มีส่วนผสมเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จะมีเป็นตัวคอนเฟกนะคะแล้วก็จะมีลูกเกดข้าวโอ๊ตแล้วก็จะมีเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ครับ นะครับแล้วทางด้านนี้นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มร้อนนะคะจะเป็นลาเต้ร้อนค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็คือจะเป็นไอซ์คาปูชิโน่ค่ะ
ครับผม อ๋อนะครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณจีมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับหลังจากที่สัมภาษณ์กันมายาวนานนะครับก็ขอเริ่มแห้งงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มชิมนะครับจากเครื่องดื่มเย็นก่อนเลยนะครับ ไอซ์คาปูชิโน่ จิ้มนิดนึง อันนั้นว่าหวานมันแล้วอันนี้แจ่มกว่าอันนี้เรามา ชิมเมนูที่เมื่อกี้คุณจีแนะนำนะครับวัฟเฟิลกันสักหน่อย ครับ หวานพอดี แป้งนุ่มมาก ต้องลองมากินกันดูนะครับ ช็อกโกแลต fudge ครับคุณ ช็อกโกแลตเข้มข้นมากๆต้องลองต้องลองครับต้องลอง มาบราวนี่บ้างครับ แบบนี้เลยเนาะรสชาตินี้ โอ้ ช็อกโกแลตเข้มข้นมากๆมาคุกกี้ รสชาติไม่หวานเกินไป พอดีเลยครับ เยี่ยมมากๆครับ ปิดท้ายครับ ขอดื่มอะไรอุ่นๆหน่อย คุ้มค่าครับ อร่อยที่สุดใน 3 โลก ต้องลองกินกันดูครับ ทุกเมนูเลยครับ Mezzo ทุกสาขาครับ อยากมาอร่อยกับกาแฟ อยากมาอร่อยกับเมนูของที่นี่นะครับ ง่ายมากๆครับ แค่มีบัตร Generali 365 ครับ กับคูปองที่อยู่ในเล่ม แค่นี้เองได้ส่วนลดไปเลยนะครับ ง่ายๆ แต่แน่นอนครับสำหรับแฟนๆ รายการ The ไกด์ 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 by Generali 365 ครับ วันนี้นะครับ ผมมีคำถามมาถามครับ แต่ก่อนจะเจอคำถามดูของรางวัลก่อน Gift Voucher 500 บาท และ Mezzo Perfect Gift มูลค่ากว่า 500 บาท ทั้งหมด 10 รางวัลครับคำถามครับมีอยู่ว่า วันนี้ Cornflake คุกกี้ครับ มีส่วนผสมธัญพืชเยอะแยะ ผมขอแค่ 2 อย่างครับ เขียนมานะครับว่ามีอะไรบ้าง ตอบเข้ามาครับใน Facebook ของเรา วันนี้ อิ่มอร่อยกันแล้วกับ Mezzo ครับ ผม โอลานวิทย์ครับ ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ